วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยเช่นใช่วันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับเป็นสีน้ำเงินเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะครับ เจมส์ฉีดวัคซีนหรือยังฉีดแล้วครับผม ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากไปร้องเพลงที่งานอีเวนต์แล้ว บางทีผมก็ <laughs> อยู่บ้านก็เปิดดู คลิปใน YouTube อะครับของพวก เราแล้วก็ เพื่อนๆของเราทุกคนตอนที่เวลาเราไปร้องเพลงสนุกดีครับมันเป็นภาพที่แบบ มันเป็นภาพที่น่ารักมากๆครับผม
ฟังไหมให้ร้องอีกเพลง
อยากให้ผมร้องอีกสักเพลงไหมครับตรงนี้ ดีไหมครับเดี๋ยวจะ
ไหนดูดิว่าเขาอยากฟังไหม
อยากต้องถามว่าอยากฟังไหมครับหรือว่าอยากได้ของรางวัล <laughs> อยากฟังไหมครับอีกสักเพลงหนึ่งครับ ไมโกะอยู่ข้างล่างนะครับอ๋อไมโกะโตเร็วมากใช่ไมโกะโตเร็วมากมอคก้าสบายดีครับมอคก้าอยู่ฮ่องกงครับมอคก้าอายุ18แล้วครับตอนนี้18ขวบแล้วเมื่อไหร่จะมีช่อง YouTube คะ <laughs> อาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาลงครับไม่มีคอนเทนต์เพราะว่าชีวิตแบบชิลมากๆแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ครับแดดเริ่มแรงแล้ว แต่ไม่เป็นไรเนาะแดดแรงไม่เป็นไรนะปล่อยไว้
เดี๋ยวก็มา พร้อมไหมเอาไหมเอาเพลงอะไร
อยากฟังค่ะอยากฟังค่ะโอเค เริ่มมีคนบอกว่าอยากฟังแล้วนะครับ เอาอยากฟังเพลงอะไรกันดีครับ เอาเพลงนี้แล้วกัน
เอากีตาร์ให้น้อง
ขอบคุณครับ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างรา ก็คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ มีมาแต่ตัวแค่ตัวกับหัวใจและดอกไม้ เก็บมาให้เธอ แต่คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ฉันดอกไม้มันฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ จะไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ยังไงก็รักเธอ พอแล้วครับเขินครับไม่ได้ร้องเพลงนานครับ